สวัสดีครับ โอ้ยเข้ามาดูอะไรกันเยอะแยะเนี่ย เอ้ยสวัสดีครับพี่ป้าด สวัสดีครับพี่ป้าด สวัสดีครับคุณ16 January มีคนบอกคุณหมออ๋อเปล่าครับผมเรียนศิลปกรรมอะ สวัสดีครับ เธอหล่อจัง พักรอก่อน <laughs> เพราะว่าแบบ ควรตัดผมแล้วตอนเนี้ย จริงผมแบบยาวไม่ไหวละ ใช่ เหนื่อยมากทุกคนคือวันเนี้ย ผมบิ๊กบอสมันเงินเดือนออกใช่ป่ะ แล้วผมต้องพามันไปเดินซื้อของเว้ย แล้วคือการเดินซื้อของ กับบิ๊กบอสอะ คือมันอยากได้กระเป๋าเว้ยทุกคน แล้วคือ เขาเรียกอะไร ผมอะ เดินทั่วสยามอะ เอ้ย ทั่วสยามมันชื่ออะไรสแควร์วันวะที่มันเป็นตลาดอะเดินทั่วสยามสแควร์วันทุกคน แต่ก็ไม่ได้ get ปะจนสุดท้ายได้ไปจบที่ช็อปออฟไวท์ที่ สยามพารากอน โอ้โหก็คือแบบ บิ๊กบอสมันพาเดินแบบ เฮ้ย แต่กูอยากได้จริงๆนะเว้ยอะไรเงี้ยบิ๊กบอสมันเป็น feel นี้เลยแล้วคือทุกคนรู้ป่ะ ทุกร้านที่บิ๊กบอสมันแวะแล้วมันไม่ซื้ออะ กลับกลายเป็นผมซื้อเองเพราะแบบผมก็เลยเอ้ย มาละเอาสักหน่อยแล้วกันอะไรเงี้ย สรุป ของเยอะพอๆกันเลยครับ ตอนแรกผมกะแบบเอ้ยจะพาไปซื้อเฉยๆ บิ๊กบอสหรือบิ๊กบูมบิ๊กบอสค่ะซื้อเยอะบิ๊กบูมแบบ <laughs> บิ๊กบูมแค่เผลอใจอะนะ เผลอใจไปซื้อของ เหนื่อยจริงฮะแล้วโหแล้วแบบนั่งก็ต้องนั่งรถไฟฟ้าอีกเพราะว่าแบบ คือถ้านั่งเขาเรียกอะไรคือถ้านั่งรถ นั่งแกร็บกลับอะไรเงี้ยแต่แรกอะมันน่าจะนานเพราะรถติดเนี่ยแล้วก็ต้องนั่งแกร็บตั้งแต่สถานีแบบ ทุกคนเชื่อป่ะ ตั้งแต่สถานี สยามอะ จนแบบเกือบสุดสถานีอะแต่ไม่บอกนะว่าสุดสถานีไหนแต่ว่าน่าจะมีแบบ เยอะอะหลายสถานีอะเกิน10แน่ๆอะ เหนื่อยจริง กระเป๋าเอาไว้โอ้โห อันเนี้ยครับคือกระเป๋าเอาไว้เนี่ยเป็นที่มาของคำว่าอารมณ์ชั่ววูบของจริงทุกคนคือ ผมอะคือตอนแรกผมกะว่าแบบ อ่ะ การที่แบบจะซื้อของแพงสักชิ้นหนึ่งอะ มันก็ แบบไม่ได้แพงมากถ้าแบบถือว่าแบบให้รางวัลตัวเองใช่ป่ะตอนแรกผมตั้งงบไว้แค่ว่าซื้ออะไรก็ได้แค่10,000 หมื่นเดียวเพราะแบบรู้สึกว่าเฮ้ยตัวเองเรียนมาทำงานมาอะไรเงี้ยก็ควรแบบให้รางวัลตัวเองสักหน่อย แล้วมันหาไม่ได้เว้ยทุกคนแบบซื้อรองเท้าซื้ออะไรอย่างเงี้ย ก็หาไม่เจอสรุปได้ไปจบที่ กระเป๋าเอาไว้ 20,000 เผื่อใจปะ แพงมากทุกคนแบบ คือถ้าย้อนเวลากลับไปได้ ก็คิดอยู่อะ ว่าแบบจะซื้อดีไหมมันก็สองใจอะเนาะ แพงแพงจริง นี่แบบช็อกรีวิวกระเป๋าอะฮะ ก็เป็นกระเป๋าใบหนึ่งอะฮะที่แบบ ราคาแพง นี่ก็ไม่รู้ว่าซื้อมาทำไมเหมือนกัน ใช่ มีคนบอกว่าอยู่มข.เหมือนเดิมไหมครับ ก็ตอนนี้กำลังแบบพิจารณาอยู่ ใช่แต่เรื่องแบบมหาลัยอะไรอย่างงี้เดี๋ยวแบบมาเล่าให้ฟังรอบอื่นแล้วกันเพราะว่าน่าจะยาวแบบพอมีเวลาว่างสักวันไหม อะไรเงี้ย ไม่แน่ใจเหมือนกันครับว่าจะได้อยู่มหาลัยเดิมไหมเพราะ เกี่ยวกับเรื่องแบบการทำงานด้วยเพราะบางทีแบบ การทำงานของเรามันอาจจะแบบ เก็ตไหมมันอาจจะ ไม่สามารถแบบไปด้วยกันกับ การเรียนได้ดังนั้นเราควรอาจจะต้องโยกย้ายอะมาเรียนที่กทม.ใช่ อันนี้คิดไว้ก่อนนะคิดไว้ก่อนเฉย เหนื่อยเนี่ยผมเพิ่งตื่นอะเพิ่งตื่นจาก คือผมหลับตลอดทางอะนั่ง BTS ก็หลับนั่งแท็กซี่ก็หลับ คือเรียกว่า อ่ะนี่แบบมาราธอนนะ ครับ มีคนบอกไหนมีใครถามอะไรไหม บอบอวันที่ไปดู4EVE สรุปพี่เป็น fanboy ไหม ดู4EVE เหรอ คือโอ้ยเรื่องยาวมากเลยนะคือวันนั้นอะ วันที่ไปดู4EVE อะเป็นวันที่ผมอะจะไปซื้อของ get ป่ะทุกคน ผมจะไปซื้อของเฉยๆ ที่สยามนี่แหละ ก็เป็นวันที่เราซื้อกระเป๋านั่นแหละ ผมก็ กำลังเดินซื้อของอะไรเงี้ยเราเป็นจังหวะที่เราเข้าไปในร้านอาหารเกาหลีสักร้านหนึ่งอยู่สยามกิจ ใช่ป่ะ เราก็นั่งกินกับเพื่อนอยู่ตอนมันประมาณ5 โมงจำได้เลย อยู่ดีเพื่อนผมโทรมาว่า เอ้ยแบบเอ้ยไม่ใช่ บ้านแฟนคลับโทรมาว่า แบบ เอ้ยเพราะว่าเขาจะถ่ายรูปเก็บโปรเจกต์ไงถ่ายรูปเก็บโปรเจกต์ปีใหม่อะไรเงี้ยก็จะมีแบบ เอ้ย ไม่ spoil หรอกนะ ก็จะนั่นแหละก็เกี่ยวกับปีใหม่นี่แหละอะไรเงี้ยแล้วเขาก็บอกว่าแบบ เนี่ยอยู่ตรงลานกิจเซ็นทรัลอ่ะเห็นวันนี้เหมือนมี4EVE ด้วยแล้วผมกับบิ๊กบอสแบบ เฮ้ยมี4EVE เหรอ อยู่ พวกผมอะสามารถใช้เวลากินบุฟเฟ่ ครึ่งชั่วโมงอะ30 นาที แล้วตอนนั้นมันจำได้เลยเวลา 5:50 แล้วใช่ปะ ผมกับบิ๊กบอสอะสามารถวิ่งตั้งแต่ให้จินตนาการนะวิ่งแต่สยามกิจอะคือแถวสยามสแควร์วันอะ วิ่งไปลานกิจกรรมเซนเวิลด์อะภายในเวลา10 นาทีอะ เก่งวะ ใช่แต่ตอนแรกก็ว่าจะแบบไปยืนดูแบบเงียบๆหลังเวทีเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่หลังเวทีดิเขาเรียกอะไรอะ หลังแบบ ไกลๆเลยอะอะไรเงี้ยแต่มีแบบ คนชวนไปแบบข้างเวทีอะไรเงี้ยนี่ก็แบบปฏิเสธคนไม่เก่งซะด้วยสิก็เลยไปสักหน่อย ไม่แต่ ถามว่า fanboy ไหมก็ ผมรู้สึกว่าผมแค่อยากไปดูของจริงเฉยๆว่าแบบเฮ้ย เพราะว่า เราก็ดูใน YouTube มาอะไรอย่างเงี้ยถ้าแบบมีโอกาสก็อยากไปดู ถามว่า fanboy ขนาดนั้นไหมผมอาจจะไม่ fanboy ขนาดนั้นแต่ว่าบิ๊กบอสอะ ยืนหนึ่ง <laughs> บิ๊กบอสคือยืนหนึ่ง นะฮะมีใครจะถามอะไรครับบอบอได้ไปงานรับปริญญาไหมก็อาจจะเป็นไปได้ เฮ้ยจริงๆคือ ไม่เชื่ออะไรเนี่ยคือจริงๆอะผมแบบ เขาเรียกอะไร ผมก็แบบอยากไปดูเพราะว่าแบบ คือทั้งชีวิตเราก็แบบไม่ค่อยได้ดูคอนเสิร์ตเนี่ยก็เป็นไปได้ก็อยากไปดูอะไรเงี้ย อะไรเนี่ยตอนวันที่บอบอไปดู4EVE มีวงอื่นไหมก็มี ATLAS ฮะใช่ผมก็ดู ATLAS เหมือนกัน ก็ดูทั้ง ATLAS ดู4EVE ด้วย เก่งมากภายใน10 นาที วิ่งไม่เหนื่อยหรอ ด้วยพลังแห่ง ความตื่นเต้นนะ บิ๊กบอสเป็นผู้จัดการส่วนตัวพี่บุ๋มหรือยัง เคยขายปะขายปะทุกคนว่าขายปะ แต่ผมว่าขายนะ ตอนไปเสียอาการอยู่นะ โอ้ยผมกอดอกทั้งงานเลย จริง เราแบบเราพอกับเรื่องแบบ คอนเสิร์ต4EVE ก่อนเราควร move on ไปเรื่องอื่นละ ใช่ไหม นะครับ อะไร รู้จัก พี่เฟิร์สนานยังหรือพี่เคยไปเดอะวาเทอร์ ก็รู้จักตอน collab นี่แหละ <laughs> ใช่ เปิดตัวพี่ยูแกตกใจไหมโอ้ตกใจครับแบบ คือเปิดตัวพี่ยูใช่ไหมว่าแบบพี่บอลแสดงคือแบบตกใจนะแบบนี่แบบอุทานเลยเพราะว่าแบบ ไม่รู้มาก่อน ตกใจตกใจแบบ เฮ้ยเป็นพี่บอลจริงเหรออะไรเงี้ย feel นี้เลย ตกใจครับแบบเฮ้ย จริงเหรอเป็นพี่บอลจริงเหรอเนี่ย นี่แบบไม่รู้มาก่อนเลย ตกใจปลอมมากอะไรเอ้ย บอกผมบอกว่าตกใจก็คือตกใจดิ นี่พยายามแล้ว ใช่ไหมล่ะเราแบบเอกการแสดงไง คนเราแบบเอกการแสดงอะเนาะ พี่บอบอเมนใครใน4EVE อะฮะ ก็บอกว่าไม่ใช่ fanboy ไง ก็บอกว่าไม่ใช่ fanboy ไง เข้าใจปะ ใช่ฮะ หมอนาตอให้ดูหน่อยฮะโอ้ยตอคนไม่เป็นเลยฮะ รู้สึกว่าการตอคนเป็นแบบอะไรที่แบบไม่ใช่ตัวเราอะ <laughs> อยากดูวิศวะคุณสุดหล่อกับคุณหมอของผมอะอุ้ยอยากดูเหมือนกันเลย ก็อาจจะเป็นไปได้ อยากเจอพี่ฮงจังต้องทำไงฮะ น้องลองแบบ ลอง เอ้ย ยากอยู่นะเจอพี่อะ นี่ไง ก็เดี๋ยวถ้ามีงานอีเวนต์อะไรเงี้ยก็ได้เจอกัน แน่นอน หมออนาเล่นเป็นตัวเองเปล่าคะ ไม่นะ หมออนารู้สึกว่าแบบ ต้องเล่นเป็นตัวเองครับ แต่เป็นตัวเองในเวอร์ชั่นที่อายุแบบเราอายุ นั่นแหละ โตแล้วอะใช่ เป็นตัวเองในเวอร์ชันที่โตแล้วอะฮะเมนใครใน NCT เหรอฮะ นั่นสิ เอออ๋อ จีซอง แล้วก็เต็น แทยง แล้วก็มาร์คฮะ รู้สึกป่วยค่ะคุณหมอ เฮ้ย ใจเย็นก่อน นี่หมอฟันครับ นี่หมอฟันครับ คือเราต้องเข้าใจก่อนว่าหมอฟันเนี่ย ปีหนึ่งเรียนไม่เหมือนหมอทั่วไปละ คือถ้าเราจะบอกว่าป่วยเนี่ย อ่ะ อันนี้คือแบบเป็นโจทย์ยากของหมอฟันแล้วว่า เฮ้ย อะไรกันครับเนี่ย นี่หมอฟันเอง ซื้ออะไรเยอะแยะขนาดนั้น ของบิ๊กบอสหมดเลยค่ะ บอบอทำจมูกที่ไหนฮะ อันนี้แม่ทำให้ฮะ ใช่ แม่น่าจะทำแต่เด็กเลย พอจะมีโอกาสไปงานต่างจังหวัดไหมครับ โอ้ยถ้ามีโอกาสไปแน่นอน ไปแน่ อยู่ๆก็อยากทำฟัน อ่ะ ถ้าอยากทำฟันอ่ะ ให้เลือกสองที่อ่ะ ให้เลือกสองที่แบบเปิดโหวตกันไปเลย ระหว่างคลินิกทันตกรรมยัวเดนกับคลินิก bbjs อ่ะ เลือกมาเลย ว่าจะเลือกคลินิกไหน เลือกมาเลยฮะ ระหว่างแบบ Your Dent คลินิกทันตกรรม Your Dent กับ คลินิก อันนี้ครับ คลินิกผมเอง เฮ้ย